ครับก็สวัสดีเพื่อนๆกันทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับผมครูเอ็มนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เชิดฉายนะครับร้าน M Electronic นะครับตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับก็วันนี้นะครับผมก็จะมาเก็บงานนะครับ power นะครับ modify นะครับเป็น power modify จัดตามงบประมาณนะครับ อันนี้นะครับเจ้าตัวนี้นะครับเป็น power ของลูกค้านะครับ ที่ได้ชื่อลายว่าคุณพิสาร นะครับคุณพิสาร ญาติบำรุงหรือราชบำรุงก็ไม่รู้นะครับต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับพอดีจำไม่ได้นะแต่จำได้ว่าชื่อลายเขาชื่อว่าพิสาร ราชบำรุง น่าจะประมาณนี้นะครับคงไม่ใช่ญาติคงน่าจะเป็นราชนะครับอ่ะโอเคจะญาติหรือราชยังไงก็ขอประทานอภัยด้วยแล้วกันเนาะนะก็ในคลิปนี้นะครับเจ้า power ตัวนี้นะครับเป็น power งาน DIY นะครับงาน เป็นงานจัดตามงบนะครับลูกค้า ที่ชื่อลายนะครับคุณวิสารนะครับจัดตามงบประมาณมานะครับและก็ส่งปรีมานะครับปรี ขอประทานอภัยด้วยนะครับ ก็ส่งปรีมานะครับแต่ปีเขาเป็นยี่ห้อ ADS นะครับรู้สึกว่าอาการหนักหนาสาหัสนะครับมันจะไม่เกิดนะครับ <laughs> รู้สึกว่าจะกลับบ้านเก่าไปนานนะครับเรียกวิญญาณกลับมาไม่ได้อุ้ยไม่ใช่นะครับ <laughs> ปีเจ้าตัว ADS นะครับอาการเสียค่อนข้างจะหนักนะครับผมก็เลย ซ่อมไปได้ช่วงหนึ่งนะครับ ชุดภาคไฟนะครับแต่มันลามนะครับลามไปชุดควบคุมด้วยผมเลยตัดสินใจนะครับถอยให้เลยตัวใหม่นะครับถอยเจ้าตัวนี้ให้เลยนะครับเดี๋ยวดูภายในกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ถอยตัวใหม่ให้เลยนะครับแล้วก็ modify เรื่องแนวเสียงให้เรียบร้อยเลย นะครับ modify เรื่องแนวเสียงให้ไปเลยนะครับจะได้จบกันนะครับก็เป็น power งาน DIY นะครับงานโชว์วงจรนะตัวนี้จริงๆมันมีฝาไม่รู้ฝาไปไหน <laughs> นะครับตัวนี้จำไม่ได้ว่าฝาไปไหนหรือลูกค้าไม่ได้เอามาให้ก็ไม่รู้ กล่องตัวนี้เป็นกล่องที่ลูกค้านะครับเป็นลูกค้าเก่านะครับ เอามาย้ายนะครับย้ายออกเอาไปใส่ เอาชุดด้านในไปใส่ตู้ลำโพง นะครับเอาชุดด้านในของ power ตัวเนี้ย เอาไปฝังในตู้ลำโพงนะครับ ก็ทำเป็น power active อยู่ในตู้ลำโพงเลย มันก็เหลือกล่องนะครับ แต่ไม่รู้เขาทิ้งฝาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมหาไม่เจอนะครับ ก็ด้วยความว่านะครับคุณ ที่ใช้นามชื่อเฟซว่าพิสารนะครับ <laughs> ก็เขาบอกว่ายังไงก็ได้อาจารย์ตามงบประมาณขอให้ดังนะครับอ่ะโอเคนะครับ ก็จัดไปนะครับ จัดตามนี้เลยนะครับ ได้สเปคนี้ไปเลยนะครับ ก็จะเป็นเปลือยๆอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ต้องระวังนะครับ ไม่ต้องระวังชุดทางนี้ แต่ระวังฝั่งนี้นะครับ ฝั่งขาเข้านะครับ ก็จริงๆแล้วคงไม่เอามือไปล้วงจับเล่นนะครับ ก็โชว์ไปเลยนะครับ ถ้าเกิดเอาอะคริลิกปิดได้ก็ดีนะครับ พอดีร้านอะคริลิกผมมันดันไม่มีอะคริลิกแผ่นใหญ่นะครับ มันเป็นอะคริลิกที่เขาตัดแผ่นเล็กๆ2นิ้วไว้เก็บไว้ทำพระนะครับ ก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ ว่าจะเอาอะคริลิกมาปิดให้นะครับ ก็ มันก็คงจะไม่ทันแล้ว เดี๋ยวก็จะไปส่งแล้ว นี่มันก็ดึกแล้วนะครับ คือขนส่งผมเปิด24 <laughs> คือง่ายๆคือพรรคพวกผมนะครับพรรคพวกกันที่เป็นครูด้วยกันนะครับตอนนี้เขาไม่ใช่ครูแล้วเขาเป็นผอ.ไปแล้วนะครับ แต่ผมก็เป็นครูที่ปลดประจำการมา <laughs> ครูเอ็มนะครับปลดประจำการมาก็คืออดีตแต่ก่อนผมเป็นครูนะ แต่ตอนนี้คือมาเป็นช่างแล้วนะครับปลดประจำการจาก ราชการออกมาทำงานร้านตัวเองนะครับ แต่ว่าพรรคพวกกันนะครับ ได้เลื่อนลำดับจากครูเป็นผอ.นี่นะครับ เป็นผอ.นะครับ ก็สนิทกันนะครับ ก็กลายเป็นว่า แก เปิดอะไรนะ เปิดบริษัทขนส่งนะครับ JNT นะครับ เปิดขนส่ง JNT นะครับ ก็ เลยเป็นเคสพิเศษครับสำหรับผมนะ คนเดียวนะ ส่งได้ 24 ชั่วโมงเลย ตีหนึ่งตีสองตีสามก็ไปส่งได้ เอาง่ายๆเลยตีหนึ่งตีสองตีสามก็ไปส่งได้นะ วันนี้นะครับ เดี๋ยวประมาณสัก เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองผมจะเอาเจ้าตัวนี้ไปส่ง <laughs> นะครับ แล้วก็ออกพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับออกพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับ นี่ก็ดึกแล้วนะครับ นี่ก็กี่ทุ่มกี่ยามแล้วเนี่ย 23 นาฬิกาเห็นไหม 23:01 นาทีนะครับ เดี๋ยว ก็ทำคลิปเสร็จก็คงจะไปเลยนะครับ ก็คงจะอยู่วันเที่ยงคืนตีหนึ่งนะ <laughs> นะครับ ก็ให้ฟังเสียงนะครับ ให้ฟังเสียงก่อน เสียงมันคงไม่เป็นรบกวนนะครับ เพราะว่าผมใช้ตู้ลูกล่างนี้ในการเทสให้ฟังนะครับ นะ คงไม่ไปรบกวนคนอื่นเนาะ นิดๆหน่อยๆนะ ขอประทานอภัยด้วยกัน <laughs> นะครับ นะเอาโอเค เรามาดูหน้าตากันก็คือจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ มีสวิตช์เปิดนะครับ แล้วก็ชุด pre ควบคุม นะครับ ชุด pre ควบคุม แล้วก็ภายในนะครับ มีบอร์ดไดนะครับ output นะครับ แล้วก็พัดลมนะครับ นะ ตามนี้เลยดีกว่านะ ง่ายๆตามนี้เลยนะครับ คุณพิสารก็ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ตามที่สเปคเราคุยกันไว้เนาะ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมันจะยืดเยื้อนะครับ ขออนุญาต test เสียงเลยดีกว่านะ เดี๋ยวให้ดูไฟนะครับ นี่ มิเตอร์นะครับมิเตอร์ผมตั้งไฟที่ DC V นะครับ DC โวลต์นะครับ DC โวลต์ไว้ที่ 250 โวลต์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าไฟเลี้ยงวงจรนะครับ บวกลบเท่าไหร่นะครับ ไม่ใช่บวกลบกาวนะ ผมวัดบวกลบเลยนะครับ ก็ถ้าเป็นบวกลบกาวก็หารครึ่งแล้วกันเนาะ ผมจับบวกลบไปเลยนะครับ ก็คือ บวกกับลบไปเลยนะครับนี่คือ ground นะครับเหลืองคือ ground นะครับผมจะบวกลบไปเลยนะครับถ้าใครอยากรู้ว่าบวกลบ ground เท่าไหร่ก็เอาไปลบแล้วกันหารครึ่งแล้วกันนะง่ายๆผมวัดคู่นี้ไปเลยดีกว่านะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่ม กันเลยในย่านความถี่เสียง sub bass นะครับตัวนี้แยก sub นะครับแยก sub ข้างหนึ่งกลางแหลมข้างหนึ่งเนาะ นะครับสเปคที่จะไปขับได้นะครับ ดอกรถยนต์ก็ได้ดอกบ้านก็ได้นะครับนะ ก็ สุดตามสเปคเลยดีกว่านะครับก็ ถ้าเป็นดอกบ้านก็12 นิ้วคู่15 นิ้ว 1 หรือ 15 นิ้ว 2นะครับสเปคบ้านๆทั่วไปถ้าเป็นดอกรถยนต์นะครับ10 นิ้วนะแม่เหล็ก2ก้อนนะครับ ก็สเปคไม่เกิน แม่เหล็กไม่เกิน180นะโอเคได้อยู่นะครับอนุกรมด้วยนะอนุกรมแบบนี้ด้วย ขออนุญาตเอารูป ถ้าเล่น2ดอกนะครับเล่น2ดอกก็นี่อนุกรมแบบนี้ด้วยนะครับ เล่น2ดอกก็อนุกรมแบบนี้ด้วยแต่เล่นดอกเดียวก็อนุกรมดอกเดียวแล้วก็ไปเลยนะครับลง8โอห์มนะครับแต่เล่น2ดอกก็ เหลือ4โอห์มนะครับไปได้นะครับตัวนี้นะครับลงได้สูงสุดคือ4นะครับแต่ถ้า2โอห์มมันก็ได้ครับแต่มันจะได้ไม่นานเพราะว่ามันร้อนนะครับแต่จริงๆแล้วคือ standby ที่8นะครับ8โอห์มแล้วก็4โอห์มนะครับ นะ ก็ถ้าลง2โอห์มก็ผมก็ยังไม่รับประกันว่ามันจะร้อนระอุหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วไม่น่าพังนะครับ ถ้าลง2โอห์มชุด output จะร้อนมากนะครับแต่ไม่เสียหายนะครับถามว่านะครับทำไมถึงไม่เสียหายเพราะว่า กระแสแล้วก็ไฟนะครับยังไม่เต็ม max ของตัวอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์เนี้ยมันมี limit ของมันนะครับนะมี limit ของมันคือสมมุติว่า รับไฟสูงสุดที่120โวลต์กระแสอยู่ที่ประมาณ50แอมป์โอเคนะครับแต่ถ้าไฟเกินมา150แต่กระแสได้แค่5แอมป์มันก็ไม่พังนะมันก็ร้อนแต่มันไม่พังเพราะว่าอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ถึงนะครับสมมุติว่าไฟต่ำนะครับไฟที่60โวลต์90โวลต์100โวลต์ แต่กระแสเกินไปที่100แอมป์อะไรประมาณนี้นะครับกระแสเกินแต่ไฟไม่ถึงมันก็ไม่พังนะครับแต่ถ้าไฟเกินนะครับกระแสไม่ถึงมันก็ไม่พังก็คือ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ไฟเกินกระแสไม่ถึงไม่ก็มันก็ไม่พัง ถ้ากระแสเกินไฟไม่ถึงมันก็ไม่พังแต่ถ้า2อย่างเกินไม่เหลือ <laughs> กลับบ้านเก่านะครับนะคิดง่ายๆนะครับอุปกรณ์อะไรตรงเนี้ยชุด output พวกเนี้ยทรานซิสเตอร์นะครับไบโพล่าพวกเนี้ยมันมี limit ของมันก็คือสมมุติว่า ไฟถึงนะครับไฟถึง กระแสถึงนะครับไม่รอดนะครับไม่รอดแน่ๆนะครับกลับบ้านเก่าแน่ๆนะครับ แต่ถ้ามันเสมอตัวเช่นไฟพอดีกระแสพอดีนะครับมันก็อยู่ได้แต่ถ้าไฟเกินกระแสเกินนะครับไม่เหลือกลับบ้านเก่าแน่นอนแต่ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับใน2อย่างเนี้ยอย่างใดอย่างหนึ่งเกินเช่น ไฟเกินแต่กระแสไม่ถึงมันก็ไม่พัง นะครับหรือกระแสเกินแต่ไฟไม่ถึงมันก็ไม่พังนะครับ จำไว้เลยนะครับ นะอุปกรณ์มี limit ของมันนะครับแต่ สรุปง่ายๆก็คือว่าเจ้าตัวนี้นะครับลง2โอห์มไม่ลงได้ครับแต่ว่าชุด output จะร้อนหน่อยนะครับพัดลมก็น่าจะอัดได้อยู่นะครับลง2โอห์มทำมาได้ไหมได้ครับแต่มันจะร้อนนะครับ ลูกค้าใช้ก็จะเสียวๆว่าเฮ้ยมันจะพังหรือเปล่าวะจริงๆถามว่า มันจะพังก็ต่อเมื่ออย่างใดอย่างหนึ่งนะเช่น ไฟถึงกระแสถึงหรือว่าอุณหภูมิถึงนะครับ ผมลืมบอกเรื่องอุณหภูมิไปก็ต้องขอประทานไปด้วยนะครับไหนๆก็อธิบายแล้วเอาให้มันยาวๆสักนิดหนึ่งนะครับ ก็อุปกรณ์นะครับมันรับสูงสุดได้กี่องศาเช่น100องศาสมมุตินะนี่คือความสมมุตินะครับว่าอุปกรณ์มันสูงสุดที่100องศา ไฟถึงกระแสถึงและอุณหภูมิถึง มันก็พัง นะครับ แต่ถ้าไฟถึงกระแสไม่ถึงอุณหภูมิถึงอันนี้ก็ไม่แน่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไหม้หรือเปล่านะครับคงจะไฟลุกหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับหรือกระแสถึงไฟไม่ถึงแต่อุณหภูมิถึงอีก อันนี้ก็บอกไม่ได้นะครับต้องลองนะครับต้องลองแต่ส่วนใหญ่คือ ผมทำแล้วอุณหภูมิไม่ถึง <laughs> นะครับอุณหภูมิไม่ถึงแล้วก็บางอย่างนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่ถึงนะครับ ไม่ถึง limit มันนะครับใน3ส่วนนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่ว่าผมเจอกันหลักๆนะครับ ที่จะพังก็คืออุณหภูมิเกินเนี่ยแหละอุณหภูมิเกินคือไฟไม่ถึงกระแสไม่ถึงแต่ว่าอุณหภูมิมันเกินอ่ะ ก็เสียหายนะครับเสียหายเพราะอุณหภูมิมันเกินแล้วอะไรมันรับอุณหภูมิความร้อนไม่ได้ก็เกินเวอร์ขึ้นมาพังที่เจอนะที่เจอ แต่ส่วนที่ว่าไฟเกินกระแสไม่ถึงแต่อุณหภูมิไม่ถึงอันนี้ก็ไม่พังนะลองแล้วยังไงก็ไม่พังนะก็คือยังไงพูดวกไปวนมาไปชักเริ่มงง <laughs> คอยนิดนึงนะครับ ที่ทดลองมานะที่ทดลองมาโอเคนะเดี๋ยวหาพูดเยอะนะครับเอาชุดนี้ก่อนดีกว่าเนาะนะอธิบายชุดเอาพุทก่อนดีกว่า เดี๋ยวลูกค้าถามอาจารย์เอ็มแม่งพูดวกไปวนมาแม่งงว่ะเอาง่ายคือ ตัวอุปกรณ์ชุดเอาพุทตรงเนี้ยนะครับมันมี limit มันเช่นอุณหภูมิ ไฟแล้วก็กระแสนะครับ แต่ส่วนใหญ่คือ ที่จะพังกันหลักๆก็คืออุณหภูมิ ถึงอะถึงแล้วเกินด้วยนะครับมันก็จะไหม้ระเบิดโป้งเลยเพราะว่ามันร้อนร้อนแล้วคืออุปกรณ์รับไม่ได้มันก็พังนะครับ แล้วก็รองลงมาคือไฟเกิน น้อยนะครับที่คนจะต่อไฟเกินนะเพราะว่าส่วนใหญ่ ถ้าเกินบอร์ดก็พังก่อนอย่างเงี้ยถ้าไฟมันเกินบอร์ดก็พังก่อนนะครับส่วนกระแสเกินไม่น่ามีปัญหานะครับกระแสมันเกินคือ มันเกินก็จริงแต่ว่าตอนเราใช้งานจริงคือมันไม่ได้เกินไงคือกระแสมันมาตูมจริงก็จริงอะ แต่ว่า มัน ไม่ค่อยมีผลเรื่องกระแสไอ้กระแสเนี่ยมันไม่ค่อยมีผลถ้ามันเกินมาเขาเรียกว่าอิ่มตัวมันจะเป็นลักษณะแบบอิ่มตัวเช่น คู่นี้100 วัตต์คู่นี้100 วัตต์นะกระแสอยู่ที่แรงดันอยู่ที่100 วัตต์นะครับแต่แรงจ่ายที่1,000 วัตต์นะครับ1,000 วัตต์ตัวอุปกรณ์ไม่พังนะ แต่มันก็ให้พลังงานได้แค่100 วัตต์เท่านั้น แต่ถามว่าที่เหลือมันก็คือ ก็เหมือนเรามีน้ำเยอะๆน้ำเยอะๆเลยเรากินยังไงไม่หมดแน่ถังหนึ่งอะเรามีน้ำถังใหญ่ๆเลยเราตักกินทีละแก้วละแก้วละแก้วเขาเรียกว่าเหลือกินเหลือใช้ นะครับไม่พังนะเรื่องกระแสเกินลองแล้วไม่พังนะครับเขาเรียกเหลือกินเหลือใช้ตักทีละแก้วละแก้วละแก้วประมาณนี้นะครับคือเราไม่ได้กินทีเดียวหมดถังอะง่ายๆกินทีละแก้วเขาเรียก เหลือกินเหลือใช้อิ่มเขาเรียกอิ่มไอเรื่องกระแสเนี่ยพูดไปแล้วนะกระแสเป็นอย่างนี้นะตัวอุปกรณ์พวกนี้นะที่ศึกษามานะครับอาจจะตรงไม่ตรงไงก็ขอประทานอภัยด้วยอาจจะไปขัดแย้งกับ เพื่อนช่างก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ก็คือลองผิดลองถูกมาอันนี้คือไม่ได้อยู่ตามทฤษฎีนะคือไม่ได้อธิบายตามทฤษฎีอธิบายตามที่ว่าลองผิดลองถูก นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ไฟมีผล ถ้าไฟเกินอุปกรณ์พัง นะครับไฟเกินยังไงก็พังว่าอุปกรณ์รับไฟแค่สมมติ120โวลต์เนี่ยผมอัดไป150โวลต์พังนะครับพังเลยเปิดปุ๊บก็พังเลยระเบิดตุ่มเลยไฟเกินพังนะครับแต่กระแสไม่พังเพราะว่ากระแสมันเขาเรียกว่ามันเกินแล้วมันเลยกินเหลือใช้แต่ถ้ากระแสไม่ถึงก็ง่ายๆเรากินน้ำแก้วหนึ่งก็ต้องรอใหม่อ่ะเหมือนรอน้ำฝนนะครับมันไม่อิ่มอ่ะมันกินไม่อิ่มประมาณนี้นะ ส่วนเรื่องอุณหภูมิอันนี้ก็เหมือนกันนะครับอุณหภูมิไม่ถึงนะครับ ก็ไม่พังนะอุณหภูมิไม่ถึงก็ไม่ถึงสมมุติว่าไฟไม่ถึงด้วย นะไอกระแสไม่ต้องพูดถึงกระแสไม่ต้องพูดถึง กระแสแอมป์เนี่ยแล้วก็แรงดันกับกำลังวัตต์เนี่ย <laughs> ง่ายๆวัตต์กับก็คือง่ายผลรวมไฟกับแอมป์เท่ากับกำลังวัตต์นะเอาไฟรวมกับกระแสกระแสเป็นหน่วยเป็นแอมป์นะเอาไฟรวมกับแอมป์เนี่ยคือได้กำลังวัตต์นะครับกำลังวัตต์คือ power นะครับอันนี้เราไม่พูดมากวิชาการเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะทฤษฎีเกินไปก็ไม่ดีเดี๋ยวงงนะครับเอาลวกๆแล้วกันนะครับแต่ถ้าไฟเกินอุปกรณ์พังนะครับแต่ถ้าไฟไม่ถึงนะครับ ก็มีสิทธิ์รอดนะครับถ้าอุณหภูมิไม่ถึงด้วยนะครับแต่ถ้าไฟไม่ถึงแล้วอุณหภูมิเกินก็ไม่เหลือระเบิดเหมือนกันพยายามไม่ง่ายหลักๆเอาง่ายๆเลยหลักๆจบตัดสรุปจบเลยนะครับมันมา13นาทียังไม่ได้ลองเสียงเลยนะครับนะมา13นาทีไม่ได้ลองเสียงเลยนะครับก็อธิบายอยู่เนี่ยแหละนะครับเอาง่ายๆเลยล็อกไปเลยอุณหภูมิกับไฟเท่านั้นแหละครับ อุณหภูมิห้ามเกินไฟห้ามเกินนะครับอุปกรณ์ไม่พังครับจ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 บ <laughs> นะครับ โอเคนะ อธิบายมาค่อนข้างจะยาวนะอ่ะเราไปจัดการเทสเสียงกันเลยดีกว่านะครับอันนี้มันก็ นะ 23:11 ละนะครับเดี๋ยวประมาณตี 1ผม คงจะต้องไปส่งนะครับขี่สกูตเตอร์คันสีส้มนั้นไปป๊าดไปเลยไม่ได้เอากระบะไปนะกระบะไม่อยากถอยละมันใกล้ๆนี่เองนะครับระยะก็ประมาณ กิโลครึ่งนะครับกิโลครึ่งหรือประมาณ2กิโล จากนี้ไปก็ประมาณกิโลครึ่งเกือบ2กิโลเนี่ยแหละเดี๋ยวขับสกูตเตอร์ไปนะครับแต่รถกระบะไม่ไปไว้เนี่ยแหละครับเปลืองน้ำมันเอาสกูตเตอร์ไฟฟ้าไปนะครับอ่ะ เดี๋ยวหาพูดพร่ำทำเพลง 14-15 นาทีแม่งยังไม่ได้ลองเสียงเลย <laughs> ลูกค้าที่ชมที่ฟังที่อาจารย์เองแม่งขี้โม้เยอะเว้ย <laughs> อาจารย์แม่งขี้โม้เยอะเว้ยอะไรประมาณนี้นะครับ F ทรง FC โอ้โหอาจารย์คุยเยอะว่ะเอ้า ลองเสียงกันเลยดีกว่านะครับอันนี้ผมต่อ sub bass ไปอยู่ ใช่ผมต่อ sub bass ไปอยู่โอเคนะครับเรามาลองเบสกันก่อนนะครับไฟที่ผมเลี้ยงอยู่ที่100โวลต์นะครับ นะตั้งม่านนะครับ DC โวลต์นะครับ DC โวลต์ที่250นะครับ ไฟ standby เครื่องอยู่ที่100นะครับบวกลบนะครับไม่ใช่ผมไม่ได้จับกาวกับบวกนะ จับบวกลบเลยคือบวกกับลบเลยนะครับ กาวไม่ได้จับนะกาวไม่จับจับบวกลบเลยอยู่ที่100โวลต์นะครับโอเค ลอง ไวพจน์ทศพล <laughs> เอาเพลงงานบวชนี่แหละ เบสมันลากดีนะครับ ต่อครับเพื่อนๆเมื่อกี้มีสายเข้ามานะครับ กำลังเปิดอยู่นะครับเมื่อกี้ผมลองเบสนะครับยังไม่ถึงไหนเลยนะครับมีสายเข้ามานะครับ ก็อ่ะมาต่อนะครับ ลองเบสอยู่นะ เป็นไงนะ ก็ถือว่าโหดอยู่นะครับ <laughs> ถือว่าโหดอยู่นะก็อันนี้เบสนะครับ sub bass นะครับต่อ channel sub bass ไว้นะครับก็ถือว่าโหดอยู่เบสก็ ลูกโตนะครับลูกโตแล้วก็ช่วงกระแทกถามว่าใช้ได้ไหมได้นะครับแบบตึบตึบตืดเลยนะครับใช้ได้ใช้ได้นะครับอ่ะเรามาดูไฟนะครับว่า ตกไปมากไหมนะครับเดี๋ยวผมเร่งเบสให้ดูนะเร่งเบสเลยแล้วกันนะครับ อันนี้เบสนะครับ ก็ลดลงไปอยู่ประมาณเกือบเกือบ20 โวลต์ <laughs> นะอยู่ประมาณเกือบเกือบ20 โวลต์นะครับเกือบเกือบ20นะครับแต่ตอนลากแล้วลงไปประมาณเกือบ20 โวลต์นะครับถามว่าเพราะอะไรนะครับเพราะอะไรทำไมถึงลงไปถึงเกือบ20 โวลต์ทำไมมันไม่นิ่งอยู่ที่100 โวลต์ก็เพราะว่า ผมเล่นกระแสครึ่งคลื่นนะครับเรียกว่ากระแสครึ่งคลื่นนะครับครึ่งคลื่นหมายความว่าไงก็คือว่า หม้อแปลงนะครับใช้แค่2เส้นนะครับไม่ได้ใช้บวกลบกาวนะครับ คือ ตามงบประมาณลูกค้านะครับพูดง่ายๆคือตามงบประมาณลูกค้านะครับ ตามงบประมาณลูกค้า ผมเลยใช้หม้อแปลงเป็นไฟ2เส้นนะครับเป็นหม้อแปลงอยู่ที่ประมาณ36 โวลต์นะครับ36 โวลต์นะครับ36 โวลต์ก็คือเป็นไฟ2เส้นนะครับนะจับเส้นหนึ่งลงกาวนะครับอีกเส้นหนึ่งผ่านไดโอดนะครับเขาเรียกว่ากระแสครึ่งคลื่นนะครับเพื่อให้ใช้กับวงจรได้นะครับ ตัวนี้มันไม่เต็มคลื่นนะครับก็คือ ถ้าเป็นไฟบวกลบกาวคือ ไฟก็ต้องจะออกจากหม้อแปลงคือ30 0 30 ประมาณนี้นะครับอันนี้ตัวอย่างนะ30 0 30นะครับก็คือจากหม้อแปลงเป็น3สายเลยคือ AC 2สายแล้วก็ center 1สายนะครับ ก็เช่น30AC นะครับแล้วก็ center แล้วก็30อันนี้คือ มันจะมาทำเป็นบวกลบกาวคือใช้ผ่านไดโอด bridge นะครับ ก็คือเป็นไดโอดแบบนี้นะครับนี่ ไดโอด bridge นะนี่ตัวอย่างนะ ไดโอด full bridge นะเรียกไดโอด bridge นะครับ bridge ก็จะได้ไฟบวกลบกาวเข้าตรง capa นะครับ ไฟมันก็จะไม่ตกนะครับไฟก็จะไม่ตกนะครับมันก็จะดีกว่าเดิมนะครับในระดับหนึ่ง ที่ขึ้นมากว่านี้นะครับแต่เจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ถามว่า เป็นไฟ คู่นะครับไม่มี center ครับไฟคู่ไม่มี center ไฟ2สายนะครับ36 โวลต์นะครับไม่มี center นะครับ เราก็เลยมา ทำเป็นรูปแบบไฟครึ่งคลื่นก็คือ จับสาย1เป็น center จับสาย1ผ่านไดโอดนะครับเฉลี่ยไฟครับเฉลี่ยไฟให้เป็นบวกกับลบนะครับก็คือ เข้าบวกกับลบนะครับก็เรียกว่ากระแสไฟครึ่งคลื่นมันก็จะได้ไฟเหมือน หม้อแปลง3สายนะครับ เป็นไฟบวกลบกาวเหมือนกันนะครับบวกลบกาวเหมือนกันแต่ว่าตอนเราอัดเนี่ยมันจะตกเพราะว่า คลื่นมันไม่เต็มงั้นดีกว่านะครับก็แล้วกระแสครึ่งคลื่นนะครับอันนี้ นะครับ ไม่มีผลกับตัวอุปกรณ์นะครับก็ใช้งานได้ปกติแต่ว่าตอนเราอัดแค่มันตกนิดหน่อยนะครับถามว่าตกเยอะไหมก็ นิดหน่อยแต่ถามว่าเหลือๆอยู่แล้วสำหรับ สำหรับ เจ้าเครื่องนี้นะครับมันเหลือแล้วมันเหลือกับวงจร output อยู่แล้วนะครับคือหม้อแปลงมันเหลืออยู่แล้วนะครับสำหรับคู่นี้นะครับมันเหลืออยู่แล้วนะครับเราก็ไม่ต้องซีเรียสมันนะครับเพราะว่า ไม่ใช่ว่าไม่พอนะครับเขาเรียกว่าเหลือสำหรับบอร์ดคู่นี้นะครับสำหรับโมดูล output คู่นี้นะครับมันเหลืออยู่แล้วนะโอเคนะครับอันนี้เมื่อกี้เราลองเบสไปแล้วเราลองเสียงกลางบ้างนะครับขอย้ายแถบลำโพงนะครับ มาเข้าเสียงกลางนะครับเสียงกลางแหลมนะครับ จะดูว่าละเอียดขนาดไหนและก็ใสขนาดไหนนะครับ โอ้ เที่ยงคืนยังมีคนแซดอยู่เว้ย <laughs> อ่ะเสียงกลางแหลมนะครับนะ ก็เพลงต่อเลยนะครับ ต่อเลยก็ คือกลางแหลมเนี่ยปรับได้ตั้งแต่เบส mid bass mid mid high แล้วก็ high เลยนะครับ ก็ ปรับได้เลยถ้าจะเอาปนเบสก็ได้เดี๋ยวผมปรับให้ดูนะครับ เนี่ยอันนี้เร่งเบสขึ้น อันนี้เสียงกลางแหลมมันค่อนข้างจะดังนะครับนี่มันก็ดึกแล้วนะครับก็เกรงใจข้างๆร้านเขานิดนึงนะครับเกรงใจละแวกใกล้เคียงนิดนึงนะครับแต่ก็ test ให้ฟังในระดับหนึ่งแล้วกันคงไม่ต้องอัดเต็มปอกนะ แต่ก็คือว่าเครื่องผ่านใช้งานได้ปกตินะ ผมขออนุญาตเบาเบสนะเบาเบสลง ให้มันเหลือแต่กลางแหลมนะครับ
ข้าวออกมา บางครั้งเปิดข้าวและยังไม่ทัน ถึงท้องได้ยินลูกร้องทิ้งชามมา ด้วยใจแม่รักอดอยาก ไม่ว่า ทิ้งชามข้าวมา รีบคว้าลูกชาย เจ้าชายอาจม แม่ยังเช็ด ให้เจ้าแม่กำลังกินข้าวก็หาเกลียดไม่ ขี้รถเยี่ยวรถแม่อดใจไว้ จะหาผู้ใด เหมือนดังมารดา พอได้ครึ่งขวบ อ้วนอวบน่ารักสอนให้รู้จัก ประสี ประสา สงสารแต่แม่เฝ้านั่งแต่เช้า เฝ้าสอนภาษา ให้กับลูกชายพอจะรู้ กระแสตามที่แม่สั่งสอนเจ้าก็ มแง่งอนขี้อ่อนยกใหญ่ รบกวนแม่เจ้า เจ้าแต่ใจ
โอเคนะเพื่อนๆนะ ก็ไม่ต้องโหดมากนะครับเอาแค่เท่านี้ก็พอนะครับคง ได้ความรู้ด้วยนะครับแล้วได้ความรู้ไปด้วยแล้วก็ได้ฟังเสียงด้วยแล้วกันนะครับก็ค่อนข้างจะ อธิบายหรือเมาส์นะครับน้ำลายเยอะไปหน่อยยังไงก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับก็วันนี้นะครับคืนนี้นะครับนะผมขออนุญาตจบคลิปโดยเร็วนะเพราะว่าผมจะเอาเจ้าตัวเนี้ยไปส่งนะครับ ก็ ดึกแล้วนะครับดึกแล้วอันนี้คือง่ายๆ JNT ที่บ้านเปิด24ชั่วโมงสำหรับผมคนเดียวนะ <laughs> นะครับโอเคนะเพื่อนๆนะอ่ะโอเคตัดคลิปได้เลยดีกว่านะครับก็วันนี้นะครับได้ความรู้ไปด้วยนะครับแล้วก็ได้ฟังเสียง ไปด้วยนะครับแล้วก็ได้เห็นนะครับไปด้วยแล้วกันนะครับก็รวมๆแล้วอันไหนถูกใจก็ ท่อนไหนถูกใจก็ขอบคุณนะท่อนไหนก็ไม่ถูกใจก็ <laughs> ไม่อย่าไปกดหัวนิ้วโป้งลงนะ <laughs> กดไลค์ให้หน่อยก็ได้นะครับก็ ด้วยความว่าอันนี้คือขอร้องถามว่าทำไมถึงขอร้องผมไม่อยากให้ช่องผมมันตกอ่ะ <laughs> อยากให้คนเข้ามาดูแบบเฮ้ยอย่างน้อยขี้โม้น้ำลายเยอะดูหน่อย อย่างน้อยไม่ชอบผมอธิบายก็ได้ผมได้ดูผมทำหน่อยอ่ะ <laughs> อันนี้แบบตามวิสัยทัศน์ดีกว่านะครับโอเคก็ง่ายๆก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆนะครับที่เสียสละเวลารับชมรับฟังนะครับการเมาส์น้ำลายเยอะไปแล้วก็ <laughs> เท่าที่เห็นดีกว่ารวมๆเลยนะครับก็จะดีไม่ดีไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับขอประทานอภัยอย่างสูงนะครับก็ โอเคมันก็ดึกแล้วนะครับเดี๋ยวทางร้านเขาจะว่ากันนะครับเดี๋ยวว่าเอานะครับ ขออนุญาตปิดเครื่องนะครับขออนุญาตปิดเครื่องเลยนะครับแล้วก็ขออนุญาตจบคลิปในตอนนี้เลยดีกว่านะครับก็ถ้าใครสนใจยังไงก็แอดไลน์ทักเฟซมานะครับ Facebook ผมก็ไว้ด้านล่างนะครับด้านล่างของคลิปนะครับกดเพิ่มเติมดูนะครับไลน์แล้วก็เบอร์โทรนะครับอยู่ข้างล่างใต้คลิปนะครับกดเพิ่มเติมลงมาดูนะครับมาทักมาคุยกันได้นะครับก็ไม่ห่วงวิชานะครับบางวิชาก็แจกฟรีบางวิชาก็ เขาเรียกว่าวิชาแบบเสียค่าครูเลี้ยงข้าวจานหนึ่ง <laughs> เลี้ยงน้ำสักขวดหนึ่ง <laughs> นะครับเรียกวิชาแบบลงแรงนะถ้าวิชาคำถามนะตอบได้หมดนะครับก็อย่างไรก็โทรมาถามทักมาคุยได้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะกันนะครับนะ ที่จะได้มีกำลังใจทำคลิปให้ดูกันเรื่อยๆแล้วกันนะโอเคค่ำคืนนี้นะครับผมครูเอ็มนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เชิดฉายนะครับร้าน M Electronic นะครับตำบลด่านท่าพะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับค่ำคืนนี้มันดึกแล้วยังไงก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับว่าทำคลิปตอนคืนอาจารย์ไม่อัด21ให้ดูเลยนะครับเอาแต่คลิป ไอ้ตู้ลำโพงอยู่ใต้เท้าอะไรประมาณนี้อัด21ให้ดูบ้างก็ได้อะไรประมาณนี้อยากเห็นนะครับก็ เดี๋ยวมีเวลาทำคลิปกลางวันเดี๋ยวผมจะไปซัดให้ดูแล้วกันนะครับนะโอเควันนี้ก็ ขอขอบคุณอย่างสูงนะครับ ที่เสียสละเวลารับชมนะครับ ก็ค่ำคืนนี้ฝันดีกันทุกคนครับ สวัสดีครับผม